เรื่อง เข้าใจความหมายความสำคัญของเศรษฐศาสตร์และระบบเศรษฐกิจ รายวิชาสังคมศึกษา รหัส สองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เศรษฐศาสตร์เป็นศาสตร์หรือสาขาความรู้ที่ว่าด้วยการจัดสรรทรัพยากรที่มีจำกัดอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อประโยชน์สูงสุดของสังคม ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นด้านธุรกิจ การผลิต การขายการตลาด ด้านสุขภาพ ด้านการก่อสร้าง ด้านสถาปัตยกรรมวิศวกรรม ด้านการค้าการขนส่ง จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐศาสตร์ทั้งสิ้น ความหมายของเศรษฐศาสตร์เป็นวิชาว่าด้วยการผลิต การจำหน่าย การบริโภค และการใช้สอยสิ่งต่างๆ ของชุมชนมีสองสาขา คือ เศรษฐศาสตร์จุลภาค และเศรษฐศาสตร์มหภาค หนึ่ง เศรษฐศาสตร์จุลภาคได้แก่ เศรษฐศาสตร์ภาคที่ศึกษาปัญหาเศรษฐกิจส่วนเอกชน หรือปัญหาการหาตลาด เป็นต้น สอง เศรษฐศาสตร์มหภาคได้แก่ เศรษฐศาสตร์ภาคที่ศึกษาปัญหาเศรษฐกิจของประเทศโดยส่วนรวม เช่น ปัญหาเรื่องรายได้ของประชาชาติ การออมทรัพย์ของประชากร ปัญหาการลงทุน ความสำคัญของเศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์สามารถจำแนกได้เป็นสามลักษณะ คือ ผู้บริโภค ผู้ผลิต และเศรษฐศาสตร์ หนึ่ง ผู้บริโภค มีความสำคัญคือช่วยให้ผู้บริโภคสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของประเทศและของโลกได้ รู้และเข้าใจในนโยบายทางเศรษฐกิจที่รัฐบาลกำหนดจะส่งผลกระทบผู้บริโภคอย่างไร ช่วยให้เตรียมตัวในการวางแผนใช้จ่าย หรือออมภายในครอบครัว หรือการประกอบอาชีพได้ สอง ผู้ผลิต มีความสำคัญคือช่วยให้ผู้ผลิตสินค้าและบริการสามารถวิเคราะห์และวางแผนการผลิตได้ว่าจะผลิตอะไร จำนวนเท่าไร ผลิตอย่างไร ซึ่งต้องคำนึงถึงในทุกขั้นตอนก่อนสินค้าและบริการถึงมือผู้บริโภค เพื่อให้สามารถแข่งขันในตลาดได้ สาม เศรษฐศาสตร์ ช่วยให้รัฐบาลเข้าใจพฤติกรรมการบริโภคของประชาชน ผู้ผลิต ปัจจัยในการกำหนดสินค้าต่างๆ ความสัมพันธ์ระหว่างตลาดต่างๆ ในระบบเศรษฐกิจ การกำหนดนโยบายและมาตรการเพื่อมาใช้แก้ปัญหาและพัฒนาเศรษฐกิจ เศรษฐศาสตร์มหภาค เป็นการศึกษาพฤติกรรมของระบบเศรษฐกิจโดยส่วนรวม ศึกษาถึงภาวะเศรษฐกิจของประเทศในขณะหนึ่ง เช่น ศึกษาเรื่องรายได้ประชาชาติ การจ้างงาน การออม การลงทุน การเงิน การธนาคาร การคลังรัฐบาล การค้าระหว่างประเทศ การพัฒนาเศรษฐกิจ เป็นต้น เศรษฐศาสตร์จุลภาค เป็นการศึกษาถึงหน่วยเศรษฐกิจย่อย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจทั้งระบบ เช่น การศึกษาพฤติกรรมในการบริโภค ความชอบ การเลือก ความพึงพอใจต่อสินค้าและบริการ เพื่อนำผลการศึกษามากำหนดราคา การคิดต้นทุน การกระจายสินค้าและบริการ เป็นต้น ขอบข่ายของเศรษฐศาสตร์แบ่งเป็นสองด้านใหญ่ๆ คือ หนึ่ง เศรษฐศาสตร์มหภาค สอง เศรษฐศาสตร์จุลภาค เศรษฐศาสตร์มหภาคเป็นการศึกษาถึงหน่วยเศรษฐกิจเป็นส่วนรวม เช่น การผลิตรายได้ การบริโภค การออม การลงทุน การจ้างงาน การภาษีอากร การธนาคาร รายได้ประชาชาติ การค้าระหว่างประเทศ เป็นต้น เศรษฐศาสตร์จุลภาคหมายถึงการศึกษาพฤติกรรมของหน่วยเศรษฐกิจส่วนย่อย ซึ่งเป็นส่วนประกอบของระบบเศรษฐกิจส่วนรวม เช่น ศึกษาพฤติกรรมของผู้บริโภคแต่ละราย หรือกลุ่มของผู้บริโภคสินค้าแต่ละชนิด พฤติกรรมของผู้ผลิตแต่ละราย กลุ่มผู้ผลิตสินค้าแต่ละชนิด การกำหนดปริมาณซื้อของผู้บริโภค การกำหนดปริมาณการผลิตของผู้ผลิต การกำหนดราคาปัจจัยการผลิตตลอดจนการทำงานของกลไกราคา เศรษฐศาสตร์ทั้งสองแนวนี้มีความสำคัญเท่าเทียมกัน การศึกษาแขนงใดแขนงหนึ่ง จะทำให้ความเข้าใจในการทำงานของระบบเศรษฐกิจเป็นไปอย่างไม่ครบถ้วน เพราะทั้งสองแขนงต่างเป็นส่วนประกอบซึ่งกันและกัน ฐานความรู้ของการศึกษาเศรษฐศาสตร์ ในการศึกษาเศรษฐศาสตร์ควรเข้าใจแนวคิดและคำศัพท์เพื่อเป็นพื้นฐานในการศึกษา คือคำว่า ความต้องการและทรัพยากร ความต้องการหมายถึงความปรารถนาที่จะได้สิ่งต่างๆมาบริโภค เพื่อตอบสนองความจำเป็นในการดำรงชีวิต และเพื่ออำนวยความสะดวกต่างๆ ซึ่งความต้องการจะเป็นกลไกสำคัญเบื้องต้นที่ก่อให้เกิดกิจกรรมต่างๆ ทางเศรษฐกิจตามมาอีกมากมาย ทรัพยากรหมายถึงสิ่งทั้งหลายที่สามารถนำมาใช้ในการผลิตหรือสร้างให้เกิดเป็นสินค้าและบริการ จบแล้วค่ะ เนื้อหาที่เกี่ยวกับความเข้าใจความหมาย ความสำคัญของเศรษฐศาสตร์และระบบเศรษฐกิจ ขอบคุณที่รับชมนะคะ